ห้ามใส่ปากนะ
จมูกจมูก
เอาแบให้มันนี่แบแบบเนี้ยนะแบแบบเนี้ยแบให้มัน ให้มันกินเร็ว
นี่นี่เห็นไหมนี่นี่
นี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยให้มันกินแบบเนี้ยไปแล้วไปแล้วไปแนบเลย
แบมืออย่างเงี้ยแล้วมันก็จะกิน
ตามก็มา
เออไปตามก้ามา
ไม่ถ่ายรูปสิ
ที่สาวคน
ไม่ถ่ายรูปนางเอกกัน
ตัวสี
ถ่ายนะ
จักรวาลอ่ะเขาให้ก็มา
รอ อ๋อเหรอคุณน้าให้ก้ามาใช่ไหม
คนนาคนนี้
คนนั้นคนนี้
คนนา
อ่าหล่นเลยอ๋อคุณน้าคนนี้ขอบคุณหรือยัง
เอาให้มันดิลูก ให้กิน
ขอบคุณค่ะ
ครับให้มันยัง
ให้มันยัง
แบมือแบมือแบบเนี้ยเดี๋ยวมันกิน
นี่นี่นี่ให้ตรงนี้
นี่ให้ตรงนี้ก็ได้วางตรงนี้
ถ้างั้นน้องก็โยนไว้ข้างล่างให้มันกินถ้ากลัว
เนี่ยวางบนโต๊ะเนี่ย เนี่ยเอาวางเนี่ยเขาก็มากินแล้ว
มาเปล่ากินเปล่ามาเร็ว
นั่นไงเขามากินแล้ว
เอามาอย่างขี้เกียจเร็ว
แย่งกัน
อย่าแย่งกันนะ
อย่าแย่งกัน
โอ้เอาเลย
โอ้ น่ารักเลย
น่ารักจังเลย
มันฉลาดมากเลยมาเอาในนี้เลยไปแล้ว
คุณ
เออใช่
ร่วงหมดเลยฉลาดมากเลยในมือไม่เอา เอาเร็ว หลับหมดเลยอ่ะหลับทุกตัว